เจ้าตู้ด้วยเหรอ
อ่ายกขึ้นแล้วก็ยกลง น้อง อ้าวไม่ได้
อ่ะนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะวันนี้นะครับ
เราอยู่กับการคลิปย้าย
ยกขึ้นยกลงยกลงยกขึ้นนะฮะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ เอฟ ซีเด้อ
ดูให้สักห้านาทีก็ได้ไม่ต้องดูจบเราจะพูดกันตรงๆขอกันแค่ห้านาทีนี่แหละเนาะ
ที่มีตัวหลังใหญ่ๆเลยนะใคร
ลงนะคะ
เออขอขอดูคนละห้าหกนาทีเอฟ
ขอแค่ห้า
ซี นะ
อืม
นาทีนะคะไม่ของหนักมือนะคะ
วันนี้เราอยู่กับการย้ายของให้กับพี่นวัดเนาะ
อยู่ในช่องของ
อ่ะก็เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อนะ
นะคะห้านาทีนะคะ
ไม่ได้ค่อยรับแอนเด้อ
เอาห้าหมื่นไหม
เดี๋ยวต้องมีคนมารับอีกต้องมีคนมารับอีกเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกกระจกมันเปิด
แบบใหญ่กลมๆเลยไหม ใหญ่ไป เดี๋ยวเอาอีลูปเหรอ
ไม่รู้ เอาที่ไหนก็ได้ที่มันสูง
เพราะว่าตู้นี้มันเบา
อีไหนก็ได้ใช่ไหม
เออวันนี้ไทเกอร์จะมาใส่เสื้อสีนี้
ก็คอนเทนต์เมื่อเช้าไง
วางเหรอ
วางก่อน
แล้วเรายก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินเข้ายังไงล่ะ
เดี๋ยวผู้ใดมาวาง ผู้ใดคือ วางไหนบาง
เอาเอาเอาเสือเสือเสือ
ไว้ก่อน
อ่ะต้นไม้ไว้ตรงไหนต้นไม้
เหนื่อยๆหันมาตรงนี้มันก็ชื่นใจนะ
นะเดี๋ยวไว้ทางนี้ก่อน
ต้นไม้เหรอ
อ่ะต่อไปก็ย้ายต้นไม้
ไว้ตรงนี้แหละเนาะ
ไว้ไว้นี้ก่อนไว้กับดิน
เออให้มันให้มันหลบร่มตอนเช้าเจอแดดอ่อนๆตอนบ่ายหลบร่มได้โอเค
เออเอา อ่ะ อ่ะ
ลมพัด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
ลมลุกคลุกคลานเลย
อืม เอฟ ซี คะ เอฟ ซี เอฟ ซี
ขอบคุณไว้ก่อนไงเผื่อเขาดูไม่ถึงห้านาที
โอ้ยเนาะ
เผื่อเขาดูให้เราแค่สองนาทีเราก็ได้เห็นว่าเออ เราก็เตรียมให้เรา อ่าอันนี้เลยเอากระถางสามหมื่นก่อนเลย
เอากระหาสามหมื่นก่อนเลย
ใครสั่งคนแรกนะคะได้
เอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ล่ะ
เอากระถางสามหมื่นมากระถาง
ทันทีเดี๋ยวนี้เลย
แต่รถอยู่ด้วย
สามหมื่น
แต่ถ้า
สามหมื่นเลยเหรอ
สามเดือนครับ
ไอ ดี ไลน์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อต้องยกพร้อมกันนะ
A N U แปดหกตัว
ถ้าไม่ทันก็จะเสียใจนะคะเอฟ
ตัว A ตัว N ตัว U แล้วก็แปดหกตัวนะฮะ
ซี นะ
ไป
ทักไลน์มาทักไลน์มา
ถ้าไม่ทันเราจะเสียใจเด้
แล้วก็บอกว่าดูผ่านช่องเสือพาไปพี่เสือจะได้ค่าคอมมิชชั่น
อ
เออเอาเลยเดี๋ยวให้เต็มที่
ดูดูช่องแอนแฟมิลี่ด้วยเด้อแอนแอนได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
แอนแม่ดาแฟมิลี่ด้วยเด้
เอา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 
อเอามาดูร่มดูร่มดูร่ม
ใครยกก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเนี่ย
ไป
ใครยกได้ค่าคอมมิชชั่นอ่ะ
เอาเอา
ยกด้วยกันยกด้วยกัน
ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวไปส่งถึงบ้านแต่หาคนลงด้วย
ใหญ่จริงๆค่ะ
อ่ะตรงไหนพี่ตรงนี้ตรงไหน
ทางนี้นี่นี่นี่
มุมนี้มุมนี้
ไม่ลงน้ำรถ
ใหญ่จริงใหญ่จริง
หันหันดีๆหันดีๆ
มันไม่ไปด้วย
ความจริงมันหันมาทางต้นเสา
ต้องมัดใส่ดิ
ไม่ต้องมั้ง
หัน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 
ให้มันจริงเหรอ
เออ
เอออย่างนั้นก็ได้
นี่ โอ้ย
เออ
อืม
ต้นหน่อยดูสูงจะเท่าบ้านแล้วอ่ะ
นี่
นี่นะคะ
เออ
ต้นแย่แย่สูงเท่าบ้าน
ซื้อสามหมื่นไปขยายได้กำไรเป็นแสนนะ เอฟ ซี
เออ ถ้าตอนเป็นยิ่งไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เลยต้นเดียว
ยิ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมันจะได้สิบห้าล้านเลยนะ
อู้
ดูดีๆมันต้องมีเลขสักเลขอยู่ในนั้นแหละ
มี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 
มีเลขอยู่แล้วเออ
โอ้ โอ้โห นี่
นั่น
เฮ้ยแปด
เห็นแล้วอ่ะโอ้
เฮ้ย
ศูนย์แปด
โห ว่าไป
เอาจริง
ศูนย์แปดแล้วทะเบียนรถค่อยกับเลขเลขเลขลุงเราเลขเดียวกัน
ตาดีได้
ตาเลก็เอียงไป
ตาดีได้
ตาเลก็ตาเลไป
โห ต้นละเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนสวยมาก
โอ้มีอ้อยชัยโยมาด้วย
ไม้ไม้แย่ๆต้นละเจ็ดร้อยบาทสวยมากเลยค่ะ
ค่อยเห็นชัดๆเต็ม
ใครสั่งผ่านช่องแอนเฟมิลี่ค่าคอมมิชชั่นเด้อ
ค่อยเห็นเต็มเต็มเลยนะเอฟ
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรเนี่ยพริกมินิเหรอ
ซีนะ
พริก
พริกมินิ
พริก
ไม่เอาค่อยค่อยแล้วค่อยเอาอ่านต้นไม้นำโชค
พริก พริกอะไรนะ พริกอะไรวะ
สวยเนาะ ไม้แย่ๆสวยอ่ะ
พริกขี้หนูห้องไร่
ไว้
อ่ะ
พริกขี้หนูนั่นแหละ
พริกนี้กระถางนี้ไม่ได้ขายนะ เอฟ ซี นะคะจะไว้กิน
ไว้กินเก็บกินเจียวไข่ซอยซอยซอยอะไรเนี่ย
กินทุกวันเลยเหรอ
กินทุกวันเพราะไม่รู้กินอะไรก็ไข่นี่แหละ
เอฟ ซี ดูคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดู
นี่อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่ขายครับ
อันนี้ไม่ขายเหรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่กระถางใหญ่เพราะว่าจะตั้งราคาไว้เพราะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวจะแตกก็ไม่อีก
อ๋อ
โอ้อันนี้ไม่ขายอันนี้ไม่ขาย
เดี๋ยวนะคะเอฟ ซี เอฟ ซี ดูให้จบคลิปนะจะโชคดีนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับเพราะมันสูง
เออ
มันมีเลขนะครับถ้าดูดีมีเลข
มันมีเลขนะดูดีๆมีเลข
อ้าวเมื่อก่อนนี้ได้สามตัวหน้าบ้านยายนี่ไง
เออ
อืม
เอ๋นี่แหละ
โอ้ไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะเออเอาไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะ นะเรียบร้อย
เดี๋ยวค่อย
วางวาง
อืม
นี่ โอ้ ต้นไม้มงคล
ขนรอบที่สามแล้วนะตอนนี้ เออพอเอาต้นไม้มาลงปุ๊บบ้านเริ่มมีชีวิตชีวาเลย
ดูดีๆมีโชคนะจริงนะ
ดูดีๆมีโชค
ดูดีๆมีโชคไม่ต้องพูดนะคะ
อืม อืม ไม่ต้องพูด
เอามันเรื่องจริงนะเมื่อก่อนซองแต่ยายฮันนี่เนี่ย
ไม่ต้องพูด ให้ดูดีๆนะดีๆให้ดู
เห็น
อ่ะ
ดีๆไม่ต้องพูดนะ
ดาดาส่องแล้วดาดาส่องแล้ว ดูดีๆมีโชคนะฮะ
นะ ไม่ต้อง
สามตัวตรงอาจจะเป็นของคุณในวันนี้ก็ได้
ดูดีๆนะ
ได้ตรงแปด
มีหกตัวอยู่ในนี้นะคะ
หกตัวเลย
อืม
อืม
รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ใครที่มีบุญรับไปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่มีบุญก็ไม่ได้แล้ว
อ้าวยังยัง
มี
เยอะ
อืม ดอกคูณก็สวยมากเลยดูนะ
มันสวยมากเลยนะคะ
อ่าสวยสวยสวย
เนาะ
เนี่ยจะบอกว่าพรุ่งนี้เขา
อืม
มันเป็นไม้
คงมาตัด
โอ้ยน่าว่า
มงคล
อืม
แต่ว่ามันก็
อ๋อค่ะ
อยู่ที่คนที่มีบุญที่มีวาสนานะคะ
ที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย โอ้โหนู่นไปถึงนู่นเลย
ที่จะเบิกธนาคารบุญได้
นะ
แค่มีต้นคูณต้นเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
นั่นน่ะพี่วินวัฒน์เตะเตะบอลเตะสนามฟุตบอลข้างนู้นเลย
จะแข่งตะกร้อไหม
เออ เออ <chuckles>
นี่แหละค่ะ
ลุงพลป้าแตนครับจัดตรงนี้ไหม
โอ้โห เหมาะเลยเนาะ
เหมาะเลยนะ
เออว่า
ทำบุญที่สวยนะเดี๋ยว
เออเอาว่าไป
ดูตู้เย็นก่อน
ซูมให้ดูนะให้สิ
อ๋อใช่ใช่เสียบ
ไหนเอาน้ำมาอยู่ไหนเอาน้ำมาใส่ตู้เย็นหน่อยดิ
ซูมเข้าไปให้ดู
อ่าโอเคโอเคโอ
มี
อืม
เคพี่ไปเสียบเลย
สวยงาม
เสียบแล้ว
เอาเหรอ
เสียบไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะได้กินน้ำ
โอเค
วันนี้เราจะอยู่คลิปกับการย้ายทั้งวันนะ
เย็นๆ
เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ
กลับมาเที่ยวหน้าก็จะเย็นเทียบ
เป็นกำลังใจดูคลิปให้เราด้วยนะคะจ้ะ นะ เพราะว่า อ๋อร้อนแล้วนะคะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เอฟ ซี เราย้ายจากบ้าน ย่าไปได้ทั้งมวล
หนีตามแฟนใหม่ เอาคลิปช็อตก็ต้องลงแบบนี้ให้คนดูเยอะๆผมพรุ่งนี้ตามแฟนใหม่แล้ว เป็นหนึ่งของข้าวของนี้ตามแฟนใหม่
ยังเหลือตัวนี้อีก
เอาเพลงจะได้โทรศัพท์
นี่
นี่ search หาก็ดี search หา นี่นะครับเจ้าของ
ผมไม่เคยไม่ได้สนทนาว่าความกับมันเป็นเกือบยี่สิบปีกว่าแล้วตั้งแต่ปีห้าเจ็ดผมย้ายมาอยู่แล้ว ก่อนที่จะย้ายมาผมก็ไม่ได้อ้อเท่าไหร่เพราะว่า เพราะผม ช่วยเหลือเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เขาบวชพระนู่นตั้งแต่นักบวชยังเรียนไม่จบนู่น ขนาดช่วย บวชเป็นพระเงินไม่พอเงินเพราะเขาเรียนไงบวชเรียนไงเงินไม่พอก็ ก็โทรศัพท์ไปหาพี่สาวป้าแตนอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการโรงไก่นั่นแหละ เขาโอนมาให้ทีละห้าร้อยทีละพันนะมันขาด เขาก็ไม่ได้เอาเยอะแต่ว่าเราช่วยเขาไงแต่เขามา